สวัสดีครับเพื่อนๆ วิวสวยไหม ว้าว มันดีจัง อากาศก็ดีดี เราอยู่ที่ เมืองชื่อว่ามามาร่านะครับของ มามาริสโทษทีมามาริสนะครับของ ตุรกีนะครับ มันเป็นเมืองที่สุดยอดมากเลยตามความเห็นผมนะ มันสวยมากเลย วันนี้จะพาไปเดินเที่ยวกันนิดนึง แล้วก็สอนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณล่วงหน้าที่แชร์ให้นะครับ แล้วผมจะสอนว่าวิธีการทำยังไงที่สำเร็จโดยไม่ต้องพยายาม โอเคสำเร็จในธุรกิจสำเร็จ ฮัลโหล สำเร็จในธุรกิจสำเร็จในความรักสำเร็จในความสัมพันธ์ วิชาความสำเร็จโดยไม่ต้องพยายาม <laughs> You're famous. You're famous now. You're famous. เขาทำล้อเลียนผมนิดนึงนะครับ คนที่นี่น่ารักมาก คนที่นี่คนที่ตุรกี ทุกคนเลยนะ แบบว่าไม่เว้นแต่ละคนเลยคือแบบมาที่นี่เจอแต่ vibe ดีๆ น่ารักมากเลยคนแต่ละคนนะครับ แม้ว่าโอเคนะบางคนเราก็โดนแบบ อะไรนะเขาก็อยากจะขายของของเขาอะนะ ก็แต่ว่าก็ไม่เคยรู้สึกแบบอาจจะมีบ้างโอเค มีนึกได้คนสองคน แต่ว่าก็ลืมๆไปละก็มีแต่ส่วนใหญ่ 99%เลย มีแต่คนที่น่ารักมาก vibe ดี แล้วก็แบบจิตใจดีอ่ะจิตใจเป็นคนเมตตาโคตรสุดยอดอ่ะประเทศนี้ผมชอบมากเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ เข้ามาแล้วฝากแชร์นิดนึง วันนี้ผมจะสอนวิชาทำยังไง สำเร็จได้โดยไม่ต้องพยายามสำเร็จพันล้านโดยไม่ต้องพยายาม คนส่วนใหญ่จะสอนคุณว่าจะต้องพยายามเยอะๆ จะต้องสู้ จะต้องเหนื่อย จะต้องเจ็บช้อยคุณจะไปฟังนะอันนั้นมันคืออ่ะ ผมจะบอกว่าถ้าคุณเชื่อแบบนั้นก็ได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะมีประสบการณ์แบบนั้น ก็ เหมือนกับจักรวาลก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ <laughs> แล้วถ้าคุณ enjoy ก็โอเคนะ ถ้าเกิดคุณแบบว่าชอบความยากลำบาก คุณอยากได้รู้สึกว่า เออต้องจะได้มา มันจะต้องรู้สึกว่าฉันต่อสู้มาสิ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกความลับกัน แต่ว่าเราเดินเที่ยวกันก่อนเนาะสนุกสนุกเนาะ คนที่นี่ก็มีคนเด็กหนุ่มสาวเยอะแยะเนี่ยครับมีมหาลัยอยู่ที่นี่นะครับ มี เด็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็แบบเป็นมหาลัยอย่างเงี้ย แล้วก็มาเดินเล่นอะไรเงี้ยนี่มีมหาลัยอ๋อที่เด็ดๆก็คือว่า มาที่นี่นะตลอดเลยนะทุกคน คนคิดว่าผมเป็นเด็กนักเรียน <laughs> โคตรเด็ดอ่ะ คนคิดว่าผมเป็นเด็กนักเรียนเขาถามว่าผมเรียนที่ไหน <laughs> แล้ว คนที่ตุรกีจะถามแบบนี้แต่เขาชอบคิดว่าผมอายุแบบ20กว่า27อะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอคนอังกฤษคนอังกฤษที่นั่งเรือด้วยกันนะครับเขาก็ถามผมบอกว่าผม conduct อยู่ที่อเมริกาเป็นมืออาชีพอยู่ที่อเมริกาประมาณ 20 ปี แล้วก็ไป conduct ที่ยุโรปอะไรเขาบอก เธอ 20เธอ หน้าตา20กว่าเธอไปทำอะไรที่อเมริกาเขาทำงานแล้วตั้ง20ปีอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยผม54แล้วนะเว้ย เขาตกใจกันใหญ่เลยทุกคน <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นผลพวงอันหนึ่งนะครับของการที่สร้างความสำเร็จโดยชิวๆแบบไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดคุณไปดูคนที่คุณอยากได้ไหมล่ะหน้าสำเร็จแต่หน้าเครียดหน้าแก่หน้าผมร่วงหัวล้านลงพุงอ่ะแล้วไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองคุณอยากได้แบบนั้นเหรอ นี่ก็สวยดีนะ ประเทศนี้มีอะไร เจ๋งๆเยอะนะทุกคนผมแนะนำเลยถ้าคุณแบบมาเที่ยวนะ ก็คนไทยส่วนใหญ่ก็ไปแค่คาปาโดเกียกับอิสตันบูลใช่ไหม ก็โอเคนะก็สวยดีแต่ว่า ผมชอบที่ที่อะไรแปลกๆแล้วก็ชอบที่มาทางใต้มันก็จะอากาศดีหน่อย โอเค เดี๋ยวจะเริ่มเข้าเรื่องนะครับแต่ว่าฝากแชร์กันนิดนึงวันนี้จะสอนเรื่องวิธีสำเร็จโดยไม่ต้องพยายามแล้วคุณจะดูเหมือนเทพในขณะที่คนแม่งเหนื่อยกันสุดๆแต่คุณดูเหมือนเทพ อยากได้ไหม อยากได้ก็ฝากแชร์นิดนึงนะครับทุกคน ให้ดูวิวกว้างๆหน่อยจะได้ไม่อึดอัดเจอ หน้ากันแบบ อะไรชนหน้ากันตลอด นี่ก็เป็นซอยซอยหนึ่งนะครับ ดูมีสีสัน ขอบคุณมากที่แชร์กันให้นะครับ เดินไปได้เรื่อยๆเลยเนี่ย เดินไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็มีคนหนุ่มสาวอะไรมาเดินมหาลัยอย่างที่บอก คนทักผมตลอดว่าเรียนโรงเรียนอะไร <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเร็วว่าคุณชอบอันนี้ไหม หมายถึงชอบไอ้เรื่อง story นี้ไหมทุกคนเขาคิดว่าผมอายุ20กว่านะคนที่เนี่ย แล้วเหมือนโรงเรียนเรียนมหาลัยที่เนี่ยเก็ตมาโคตรเจ็บอ่ะมีอีกคนหนึ่งผมไปซื้อของร้านเขา อายุ30กว่า แต่ดูแก่กว่าผมเยอะ <laughs> เขาเองยังบอกเลยว่าดูแก่กว่าผมเยอะ ตลกมากคือ ฮัลโหล คนที่นี่นะ เขาน่ารักเลยแบบว่าพอเจอกล้องนะแทนที่จะแบบว่าหลบหลบอะไรนะไม่มีนะ ก็จะทักทายฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เหมือนกับบางทีถ้าเกิดเราไปยุโรปหรือไปบางที่นะ ก็จะมีอารมณ์แบบ ไม่ชอบให้คนกล้องโดนหน้านี่คุณดูตรงนี้สวยไหมไอ้ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย ข้างบนอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปเจอที่บัณฑิตยูนิเวิร์สอาจจะมี โอเคนะครับทุกคนอ่ะทำไมถึงชีวิตของเราสบายง่ายง่ายได้ คนที่พยายามแบบผิดทางแล้วนะจ๊ะ บอกเลย พูดอันนี้พูดตามกฎจักรวาลอ่ะสิ่งที่ผมสอนนะครับทุกคนมันคือกฎแห่งฟิสิกส์นะครับ มันคือวิทยาศาสตร์ สิ่งที่คุณมีคำถามมา คุณจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาคุณมีคำถามเนี่ยคุณมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับ คนส่วนใหญ่ไม่เคยจูน ก็เลยต้องคิดว่าต้องไปหาคำตอบข้างนอก แต่จริง ๆ แล้วคุณมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับ นี่ก็มี เนี่ยมันมีพลังงานคนหนุ่มสาวอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะมันไม่ใช่เมืองคนแก่นะที่เนี่ย คุณเห็นเรือยอชต์เยอะๆอย่างนี้มันไม่ใช่เมืองคนแก่นะ มันเป็นแบบเมืองที่ มี แล้ว คือตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดนะครับไม่ใช่เป็นมุสลิมที่ค่อนข้างฟรีหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของการความคิดนะครับก็ เจ๋งมากเลยมาที่นี่นะครับก็ คนแต่งตัวทันสมัย สวยไหม อยากมาเที่ยวไหมอยากมาเที่ยวไหม คุณก็ทำแบบผมนะครับทุกคนก็จะ มาเที่ยวโดยไม่ต้องห่วงธุรกิจนะถ้าเกิดคุณมีธุรกิจอะสมมติมีลูกน้องสัก100 คน200 คนเนี่ยต้องเอาแค่20 คนก็พอละ20 คนคุณก็มาเที่ยวคุณก็ห่วงธุรกิจห่วงร้านอาหารของคุณควร อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมมาเที่ยวได้สบายใจมากนะครับแล้วก็เงินเข้าตลอดเวลา อยากจะสอนทุกคนในเรื่องนี้นะครับ ถ้าอยากได้ความรู้ดีๆฟรีๆนะครับฝากแชร์นิดนึงนะครับทุกคน อ่ะ ภูเขาก็โคตรสวย ภูเขาท้องฟ้าทะเลสวยมาก มันดีจัง ดูสิเนี่ยภูเขาอยู่ข้างหน้าผมอะ ให้ดู เดินถอยหลังเลย <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ อยากจะได้ข้อมูลนี้ไหมข้อมูลแห่ง ความเยี่ยมมันเป็นสิ่งที่ผมสอนเนี่ยมันเป็น ฟิสิกส์ ครับไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะทุกคนมันเป็นฟิสิกส์แห่งความจริง ฟิสิกส์แห่งการผลิตความจริงของชีวิตคุณ วิธีฟิสิกส์แห่งการผลิตความจริง ธรรมชาติของความจริงของเรามันแตกต่างจากที่คนส่วนใหญ่คิดเยอะมากเลย แล้วก็ เวลาสิ่งแรกเลยที่ อย่างแรกเลยนะครับข้อแรกความเชื่อ ความเชื่อผมจะให้ไปเลยความเชื่อ มันหมายความว่าอะไร คุณเชื่อแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นเสมอ ถ้าคุณเชื่อว่าต้องพยายามถึงจะได้ความสำเร็จคุณจะได้แบบนั้นเลย ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะต้องทำงานหนักเพื่อจะได้ความสำเร็จคุณจะได้แบบนั้นเลย แล้วก็จักรวาลไม่ถามไม่ไถ่อะไรทั้งสิ้นเขาก็คิดว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบนั้น ทุกคนนะครับดู วิวข้างหลังมันสวยไหม โอ้โห สวยมุมนี้สวย ขอบคุณมากครับทุกคนที่แชร์ให้ เยี่ยมมากเลย อีกมุมก็สวยนะฝั่งโน้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกความลับ ครับของการ สำเร็จโดยไม่ต้องพยายาม ดูสิ ดูสิ นี่ดูมุมนี้ นี่มันยิ่งกว่าอเมริกาอีกนะ สวยกว่าอเมริกาอีก มันมีความเป็นยุโรปนะครับ สวยมาก มีความสุข โอเค เมื่อกี้เราถึงนั่นอ๋อความเชื่อ โอเค เดี๋ยวผมจะอัดคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับ ตรงนี้เลย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ความเชื่อเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณทั้งหมด 100% คุณสร้างความจริงจากชีวิตจะของชีวิตด้วยความเชื่อของคุณ แล้วสิ่งที่ผมสอนวันนี้นะครับ เป็น ฟิสิกส์แห่งการสร้างความจริง แห่งฟิสิกส์แห่งการผลิตความจริงในชีวิตของคุณนะครับ เป็นควอนตัมฟิสิกส์เป็นฟิสิกส์ที่ก้าวหน้าที่สุด เป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุด แล้วสิ่งนี้เพราะ ข้อแรกที่คุณจะต้องรู้คือ คุณผลิตความจริงตามความเชื่อของคุณ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณเชื่อว่า แล้วคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนี้ด้วย ถ้าคุณเชื่อว่าการทำงานหนัก ถ้าจะสำเร็จต้องทำงานหนัก ถ้าจะมีความสุขต้องทำงานหนัก หรือถ้าคุณเชื่อว่า ได้อย่างมันต้องเสียอย่าง มันไม่มีใครหรอกที่ได้หมดทุกอย่าง ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น คุณจะได้แบบนั้นเลย แล้วคุณพอคุณเชื่อแบบนั้น พอคุณได้หนึ่งอย่าง คุณจะเริ่มมองหาแล้วว่าฉันจะเสียอะไรไปวะ พอคุณเริ่มรวยขึ้นมามีเงินมากขึ้น คุณจะเริ่มมองหาแล้วว่า ฉันจะเสียอะไรไปวะ นั่นไม่ใช่วิธีการใช้ชีวิตนะครับคนคุณเข้าใจผิดแล้ว แล้วผมเป็นหลักฐานตัวเป็นๆนะครับ ให้กับทุกคนที่ว่าทำยังไงถึงจะมีได้ทุกอย่าง ทำยังไงถึงจะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้ แล้วจริงๆ ผมจะบอกว่า มันง่ายกว่าที่คุณคิด อย่างแรกเลยเปลี่ยนความเชื่อ ข้อนี้ข้อสำคัญ แล้วพอคุณคลิกนิดเดียวนะว่าพอคุณเปลี่ยนความเชื่อนิดเดียวนะ มันเหมือนชีวิตคุณเปลี่ยน มันเหมือนขยับภูเขาอะคุณเห็นภูเขาอยู่ข้างหลังไหมมันเหมือนขยับภูเขาไปทั้งอัน เพราะว่า เรื่องอะไรที่มันหนักๆออกไปหมด เรื่องอะไรที่มันสำเร็จยากๆมันสำเร็จง่าย เพราะว่าคุณแค่เปลี่ยนเรื่องเล็กๆเรื่องเดียว นั่นคือเปลี่ยนความเชื่อ แล้วมีความเชื่อเยอะแยะมากมายนะที่คนส่วนใหญ่มันบล็อกเขานะ แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคุณต้อง earn it earn it หมายความว่าจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้คู่ควรกับความสำเร็จนั้น คือคุณมาผิดทางละ คุณก็จะได้แบบนั้นเหมือนกัน คุณไม่ได้จำเป็นต้อง earn it มัน earn ภาษาอังกฤษแปลว่า ต้องทำงานหนักนะถึงจะได้สิ่งนั้นถึงจะคู่ควรกับสิ่งนั้น แต่ว่า คุณสามารถที่จะ เป็นสำเร็จแบบ คิดคนละแบบ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อแค่นี้เองนะครับ คุณสามารถที่จะได้ความสำเร็จแบบง่ายได้ ผมเป็นคนแบบนั้นเลยนะครับ คือผม ผมเชื่อว่าผมจะประสบความสำเร็จแบบสบายได้แบบให้คนเข้ามาหาแบบไม่ต้องง้อลูกค้าแบบเปลี่ยนชีวิตคนอื่นทั้งประเทศแบบสร้างคุณค่าแบบที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อนในประเทศไทยผมตั้งจิตแบบนั้นผมก็ได้แบบนั้น คุณก็ได้แบบนั้นด้วยกันได้เช่นกันนะครับ ผม อยากจะสอนเรื่องแบบนี้เนี่ยให้กับทุกคนนะเป็นความสัตย์จริง ในเรื่องของการ5สิ่งที่เปลี่ยนเล็กๆ5สิ่งที่เปลี่ยนเล็กๆแล้วคุณจะได้ ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ผมมีคอร์สชื่อว่าขยับภูเขา คอร์สชื่อว่าขยับภูเขาด้วยปลายนิ้ว หมายความว่ามี21อย่างนะครับ21อย่าง จริงๆในคอร์สจะให้เยอะกว่านั้นเยอะนะครับแต่ว่าเอาจำกัดไว้21อย่างก่อน เดี๋ยวจะรู้สึกหนักเกินไปนะครับในนั้นจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมีอะไรที่บอกว่าคุณจะว้าวตลอดทางนะครับแล้วคุณบอกว่า เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ยังไงนะครับคนไทย จะต้องรู้เรื่องนี้ผมอยากจะสอนไว้เป็น จารึกให้กับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้คอร์สนี้ยังอยู่ในช่วงราคาโปรโมชั่นนะครับ อยู่ในราคาจาก 30,000 บาท ผมให้ราคา 9,900 บาทนะครับคอร์สชื่อว่าขยับภูเขาบอกทีมงานของผมเลยเรียนพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเป็นคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะครับเรียนพร้อมกันทั่วประเทศ 12 เดือน 12 12 ธันวาคมนะครับ12 ธันวาคม แล้วก็ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์นะครับใครอยากจะเข้ามาดูไลฟ์ หมายความว่าเข้ามาดูการอัดคอร์ส สดเลยนะนั่งปะทะหน้าของผมเลยนั่งหน้าสุดของผมเป็นเรียกว่าเป็นซูเปอร์ VIP นะครับ ซูเปอร์ VIP ตอนนี้ราคาเพิ่มอีกแค่ 9,900 บาทนะครับเพิ่มอีก 9,900 บาทคุณได้เข้ามาดูเป็นซูเปอร์ VIP นั่งปะทะหน้าผมรับแค่5คนเท่านั้นนะครับแล้ว บอกได้เลยว่าได้มาเป็นซูเปอร์ VIP คุณจะได้เห็นการกระบวนการทำงานกระบวนการสอนกระบวนการที่ ทำยังไงที่จะสอนได้ผลแล้วก็คุณจะได้ไปทำเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับสัมผัสพลังงานแบบแท้จริงนะครับโอเคแต่ถ้าเกิดใครมาไม่ได้ก็เรียนออนไลน์ได้นะครับ ไป ทวนนะครับเป็นราคาออนไลน์ 9,900 บาทนะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาดู สด VIP นะครับ Super VIP เข้ามาดู3รอบนะ3อัด3วันเสร็จนะครับก็เพิ่มอีกแค่ 9,900 บาทนะครับสำหรับ3รอบโอเคนะครับทุกคนก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินดูต่อนะใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมแพ็คคู่ร่วมกับมาเจอตัวผมวันที่7ธันวาวันเกิดผมพอดีวันเกิดที่54นะครับเอ้ยวันเกิดที่24นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าผมเรียนอยู่ที่นี่ <laughs> ก็ วันเกิดที่ เพราะชื่อว่า วิชาของโลกนะครับถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่ยิ่งได้ราคาดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับแต่ว่าเดี๋ยวเราดูไลฟ์กันต่อนะครับ ดูไลฟ์กันต่อ พาดูกันไปเรื่อยๆ อ๋อในนั้นเดี๋ยวพาดูนี้ดีกว่า ตรงนี้ในนี้สวยมากเลยมันเป็น มอลล์นะครับมันเป็นมอลล์ ทีมงานเอาไปตัดคลิปเมื่อกี้นี่เลยเนาะ <laughs> ไปตัดเป็นคลิปสั้นๆได้ขาย เมื่อกี้ทำไป3คลิป 2-3 คลิปแล้ว ครับแล้วก็ผมก็ทำเป็นไลฟ์เนี่ยเห็นไหมทำหนึ่งไลฟ์หนึ่งไลฟ์ ทำงานรอบเดียวพูดง่ายๆแล้วนี่ก็ดูเหมือนไม่ทำงานด้วยเพราะผมก็เดินเที่ยวอยู่แล้วแบบมีความสุขอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกับพาพวกคุณเดินเที่ยวเหมือนพวกคุณเป็นเพื่อนผมอะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆ ใครสนใจเป็นแพ็คคู่นะขยับภูเขาคอร์สขยับภูเขาด้วยปลายนิ้วกับ7 ธันวาวันเกิดผมเองนะครับ ทุกคนดูตรงนี้รูปๆก่อนรอบๆก่อนโอ้โหโคตรสวยเลย ดูดิ ตัวนี้ต้นปาล์มด้วยสวยๆเหมือนที่บัณฑิตยูนิเวิร์สเลย ท่าเดิน ให้ดูจับนิ่งๆ สวยไหม ดูรอบๆมองมันสวยดีมันนี้มันเหมือนกับ ไฮโซนะที่เนี้ยที่นี่ดูไฮโซ โอเคปะ ไปดูอะไรกันสนุกสนุก อ่ะ จะบอกให้ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อนะ ความเชื่อนี่มันกำหนดทุกอย่างบางคนนี่เคอะบางคนเคอะแต่ว่าเอานะถ้าใครเขาอยากจะมีประสบการณ์ทุกคนที่มีความเชื่อแบบไหนถูกหมดเข้าใจปะ อย่าไม่ต้องไปเถียงกับใครเลยถ้าคนอื่นเขามีความเชื่อว่าเขาจะต้องหนักต้องเหนื่อยต้องทำกว่าจะแก่กว่าจะอะไรสำเร็จต้องแก่ก่อน อะไรทำนองนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะถอดตรงนี้ก่อนจะได้เป็นคลิปใหม่ได้ เก่งไหม จะได้มีคลิปหนึ่งจะได้ดูลุคต่างกัน โอเค มา Starbucks ก็คนเยอะมากนี่มี Starbucks ด้วย ให้ดูเพียบ ให้ดู ดูมันบรรยากาศน่าเดินมากเลยทุกคน เปลี่ยนลุค ใส่แว่นดีกว่า เมื่อคืนแทบไม่ได้นอน <laughs> เลยตาเป็นนิดหน่อย โอเคนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ทุกคนจะเล่าให้ฟัง เมื่อตั้งแต่ผมเฝ้ามองมาตลอดเลยนะเมืองนี้เฝ้าลองมาว่าอากาศมันจะเป็นยังไง อากาศเฝ้ามองมาตลอดก่อนที่จะมาเพราะผมรู้ว่าผมจะต้องมาอยู่ที่นี่ประมาณวันนี้วันที่ วันสิ้นเดือนนะสิ้นเดือน สิ้นเดือนที่ พฤศจิกนะครับต้นเดือน ธันวา แล้วก็ดูมันก็ฝนตกบอกฝนตกตลอดฝนตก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 วันนี้ผมมาผมมีเทคนิคสั่งอากาศได้อันนี้ไม่ได้โม้นะผมทำมาตลอดเลย ทำมาบ่อยมาก แล้วก็ ทำมา แล้วก็ได้ผลสำเร็จวันนี้เนี่ยฝนตกแป๊บเดียว เนี่ยออกมาเดินได้ออกมาเดินแล้วก็แบบไม่อากาศไม่ร้อนเลยเย็นสบายเนี่ยใส่ชุด แบบนี้เดินกลางสบายพอดี นะครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์ เดินก็ดูเที่ยวๆกันไป คุณก็เที่ยวผมก็เที่ยวสนุกสนุก นี่เขาจัดคริสต์มาสแล้วนะเนี่ย คริสต์มาสละสวยดี ชอบไหม เดี๋ยวเราจะพาเที่ยว ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วง winter นะครับช่วง winter ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะไม่ ช่วงนี้เขาจะไม่ร้านรวงก็เกือบจะปิดเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นอะไรที่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบสบายๆแล้วโอเคผมจะอัดให้อีกหนึ่งคลิป ดูสวยงาม แสงดี แสงธรรมชาติดีสุด ดูต้นไม้มันโอ้โหต้นส้มนี่สวยมากดูแถวเนี้ยเอาตัวตรงนี้หน่อยสักคลิปหนึ่งแล้วกัน อ่ะ จะสอนเรื่อง ความเชื่อดีกว่า เอาทุกคนนะครับ จำไว้ เดี๋ยว ตัวนี้แสงเยอะไปหน่อย หัวเหน่ง <laughs> โอเคแสงเติร์ดเติร์ดเติร์ดอ่ะได้ละ เพื่อนๆครับ ถ้า ความเชื่อของเราเนี่ยมันจะกำหนดชีวิตของเรานะครับถ้าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อ แบบไหนคุณจะได้ชีวิตแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะต้องกลับไปเปลี่ยนที่ความเชื่อนั่นเป็นต้นตอของทุกสิ่งนะครับแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องเถียงกับใครเลยในเรื่องของความเชื่อเพราะว่าถ้าใครเชื่อแบบไหนเขาจะได้แบบนั้นเลยถ้าคนเชื่อว่าเขาจะต้องลำบากเขาจะต้อง แก่แล้วป่วยอีกอย่างหนึ่งเขาจะแก่แล้วต้องเสื่อมถอย คุณรู้ไหมผมนี่54นี่กระฉับกระเฉงมากเลยนะแบบเดินทั้งวันนี่ไม่ วันหนึ่งมาเดินยุโรปเนี่ย29,000 25,900นี่คือไม่เหนื่อยเลยนะแล้วก็กระฉับกระเฉงเดินเร็วมากนะครับ แล้วก็เดินเร็วกว่าทีมงานของผมทีมงานผมอายุน้อยกว่าผม20ปีผมเดินเร็วนำหน้าเขาไปจูดเป็นนาน นำเขาไปหมดเลยแต่ผมบอกเลยว่าคุณไม่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะต้องแก่คุณจะต้องเจ็บป่วยคุณจะต้องอะไรคุณถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณจะได้แบบนั้นเลยแล้วไม่ต้องไปเถียงกับคนอื่นเพราะว่าทุกคนที่เขาทุกคนจะได้ตามความเชื่อหมดเพราะฉะนั้นเขาจะถูก ทุกคนถูกหมดเลยนะครับทุกคนถูกหมดเลยเพราะจักรวาล จักรวาล generous พอใจกว้างพอที่จะให้ทุกคนได้รับประสบการณ์แบบที่ตัวเองอยากได้ หรือว่าแบบที่ตัวเองเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเปลี่ยนความเชื่อสองเปลี่ยนสิ่งที่คุณ prefer เปลี่ยนสิ่งที่คุณอยากได้ มันเป็นแค่เลือกเท่านั้นเองนะครับ ผมบอกได้เลยมัน key คือคำนี้นะ มันไม่ใช่ความหนักหนักนะ มันเป็นแค่เลือก คุณจะต้องชัดเจนกับสิ่งที่คุณ อยากได้ คุณหรือว่าคุณสิ่งที่คุณไม่ได้เรียกว่าอยากได้ดีกว่าพอเรียกว่าอยากได้มันรู้สึกขาดใช่ไหมแต่มันคำมันคือ feeling มันคือสิ่งที่คุณ อยากได้แบบไหน ต้องการแบบไหนในชีวิต A B หรือ C คุณอยากได้ A คุณอยากได้ A ทำงานหนักๆแล้วเหนื่อย แล้วแก่ลงร่างกาย พังลง ก็ได้ A หรือจะเอา B B คือเงินเข้าตลอดลูกค้าวิ่งเข้าหา คุณอยากได้แบบนั้นก็ B ก็ได้แล้วก็แค่เลือกเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณจะเริ่มหาเห็นหลักฐานแล้ว นี่ไปผมบอกได้เลยมันไม่ใช่ เรื่อง accident หรือ เรื่องอุบัติเหตุที่คุณมาฟังผมนะที่คุณมาเจอคลิปนี้นะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ผม เป็นตัวอย่างให้คุณเห็นแล้วถึงการที่ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ แล้วมีเงินเข้ามาตลอดเวลา มี คนวิ่งเข้าหาตลอดเวลา มีแต่คนอยากได้ตัว ผมเป็นตัวอย่างสิ่งนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมาดูคลิปนี้มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุนะครับ รีบลงทะเบียนนะครับ ใครสนใจเนี่ยรีบลงทะเบียนมาเจอกันนะครับ วันที่ 7 ธันวาก่อนเลย วันที่คอร์สชื่อว่าขยับ คอร์สชื่อว่าวิชาของโลก เพราะคนจะวิ่งเข้าหาคุณ คุณเปลี่ยนความเชื่อนั้นซะนะครับ แล้วคุณจะได้คนที่ วิ่งเข้าหาคุณแล้วเป็น แล้ว คุณจะเป็นคนที่ดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิต คนมีแต่เงินเข้ามาตลอดไหลเข้ามาตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับ ผมจะบอก 68 เทคนิคในการหาเงินที่จะเป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็ ทำได้ง่ายๆ สบายๆ เป็น passive income นะครับ แล้วก็โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ผมจะสอนวิธีการในสิ่งนั้นทั้งหมดเลย ในวันที่ 7 ธันวาคมเรียนพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เรียนพร้อมกันทั่วประเทศ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 10,000ถ้าเป็นโซน B นะครับเอ้ยโซน C นะครับ โซน C ก็คือหลังสุดเลย วันนี้ให้ราคาพิเศษ 9,900 เหลือแค่ 2 ที่นั่งนะครับ 9,900 2 ที่นั่งนั่งหลังสุดนะครับ แต่ก็ยังได้ข้อมูลดีอยู่ แล้วก็ ออนไลน์ 13,900 บาทนะครับ ออนไลน์ 13,900 บาท เรียนพร้อมกันทั่วโลก VIP นั่งหน้าสุดเลยได้ทั้งออนไลน์และเจอตัวก็19,900นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเป็น Super VIP ก็ มาทานข้าวกับผมเลยกับแมรี่นะครับ เป็น coaching ได้ทั้งหมดทุกอย่าง เหลือที่นั่งเดียวนะครับ 99,000 บาท 99,000 บาท ได้นั่งทานข้าวกับผมกับแมรี่เป็น dinner coaching นะครับที่บ้านผมเองเลยครับ โอเค เราเดินคุยกันต่อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆ โอ้ยอากาศดีจัง นี่ฉากนี้ก็สวยนะ มีแต่ต้นปาล์ม นี่ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะให้ผม กับทีมงานปรับเพจของคุณ ผมจะตั้งปรับแบรนด์ให้คุณ ปรับเพจของคุณ มาเป็น group coaching กันนะครับ group coaching ตอนนี้ราคาอยู่ group coaching นี่จะช่วยปรับเพจปรับแบรนด์ช่วยวิธีการหารายได้จากเพจของคุณนะครับ ไม่ใช่เพจอย่างเดียว Instagram TikTok YouTube ทุกช่องทาง ปรับเพจปรับแบรนด์ ปรับวิธีการขายหาตัวตน หาของที่คุณแบบ หาของในตัวคุณนะที่มันเป็นเด่นโดดเด่นในตลาดนะครับ ที่คนอื่นไม่มีแล้วคุณสามารถทำเงินดีๆกับมันได้ มาเจอกันใน group coaching นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับ เหลืออีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วปีหน้าจะเป็นราคา 390,000 บาทแล้ว เรารับแค่ 4 คนต่อกลุ่มนะครับ เริ่มที่แล้วครั้งนี้จะเริ่มเรียนวันที่ 10 กับ 11 ธันวาคมนะครับ ถ้าใครสนใจรีบลงทะเบียนด่วนนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ อ๋อไปลงทะเบียนที่ Line แอดนะครับ Line แอด @บัณฑิต @bundit นะครับ @บัณฑิต แล้วเราเจอกันนะครับ